สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็อยู่ที่ป่าอเมซอนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาต่อนกครับ แน่นอนครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกครับผม ก็เลยลองมาต่อเบิ่งครับผม ได้ยินมันฮ้องอยู่ครับ อยู่นำป่าอเมซอนเนี่ยครับผม นี่ครับ โอ้บรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ข้อยนั่งอยู่ในซุ้มแล้วครับผม เอาลำโพงไปวางทางนอกพุ่นพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้ง เอฟ ซี ทั้งลาวครับ แล้วก็ทั้งไทยนำครับผม มื้อนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าครับผม เดี๋ยวรอครับชมครับผมว่าสิมีมาหรือเปล่าพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหลายอยู่ครับผม ก็เลยได้ยินเสียงมันฮ้องครับผม ก็ลองมาจัดเบิ่งครับผมบ่ฮู้ว่าสิเข้าหรือเปล่าพี่น้องหน้านี้ครับผม รอติดตามรับชมนำกันครับ มื้อนี้บ่ได้มีหุ่นเด้อพี่น้อง เอาลำโพงไปวางไว้ซื่อๆครับผม ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือเปล่าครับผม ลำโพงอยู่โน่นทางป่าโน่นครับผม เปิดเสียงล็อกไว้ครับผมแต่ก็ได้ยินเสียงมันมาอยู่นะครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างครับผม ข้างล่างนั่นเป็นลุ่มแม่น้ำอเมซอนพี่น้องข้างล่างนู่นครับผม มันสิมีมาอยู่พี่น้อง ลองอยู่ข้างล่างนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้สาระในผมเป็นกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าครับผม รอติดตามรับชมเบิ่งครับผม คนละกดไลค์หนึ่งก็ยังดีพี่น้อง มันสิมีมากแล้วพี่น้อง โอเคครับ จัดไปครับผม มันบ่มัน มาทางนี้ครับผม ไปทางนี้พี่น้อง โอเคครับ โอ้ยพี่น้องลูกปืนบดครับ กำลังมากำลังมาครับ อืมใส่ลูกก่อนพี่น้องเรียบร้อยครับ ตัวแรกยิงถืออยู่ครับผม แล่นไปทางนี้พี่น้อง มันออกมาพอดีครับผม ออกมายังไวเลยผม มันสิแล่นไปหาลำโพงครับ ยิงตาบครับพี่น้อง วิ่งกลับไปทางนู้นครับ วิ่งกลับไปทางห้วยนู้นครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูครับพี่น้อง เพราะว่ามันยังมีเสียงฮ้องอยู่ครับผม แต่มั่นใจครับผมว่ายิงถูกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเก็บครับ บ่รู้สิหาเจอหรือเปล่าพี่น้อง วิ่งเข้ามาน้ำปลานี่ครับผม เดี๋ยวลองนั่งรอสักพักครับผม เผื่อสิมีตัวอื่นนำมาครับ เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สองครับ เรียบร้อยพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม ไม่รู้ว่ากล้องมันจับโฟกัสหรือเปล่าพี่น้องพอดีแสงแดดมันส่องมาทางเพนครับผม มันเลย ฝ่าๆมัวๆพี่น้องขออภัยครับผมมื้อนี้ ครับ แต้มที่สองวิ่งแล่นอยู่ครับผม ออกไปนอนตรงนั้นพี่น้อง นะ ฟังเสียงครับ ยังมีมาอยู่เรื่อยๆครับผม นั่งรอกันต่อครับผม สองแต้มแล้วครับพี่น้อง กล่องมันมั่วๆครับผมขออภัยครับผมเพราะว่าเสียงมันหย่อนมากเลยพี่น้อง เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยครับแต้มที่สามครับพี่น้อง ออกมาทางนี้ครับผมออกมาไกลๆนี้เลยครับ ออกมาแล้วก็ย่างออกไปครับผม แอบอยู่ตรง กออ้อยนั่นครับพี่น้อง ตาบครับผม ตัวนี้ถึงเต็มครับผม ดินบ่ไกลครับผม มาอันพี่น้อง ยิงสามตัวครับผม เงียบกริบไปเลยครับ เงียบไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปหาแล้วครับ เดี๋ยวจักตัวครับ <laughs> มือนี้ ตาบตาบ มาให้ยิงสามตัวครับ บ่ได้มีหุ่นครับผมเปิดเสียงเอาครับ นกเขาพี่น้อง นกเขามาเกาะทางนี้ครับ โอ้ระยะทำการเลยพี่น้อง คันโบบินก่อนสิได้ยิงบ่ครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม โอ้ถึกจูพี่น้อง โอ้ลวงครับผม เรียบร้อยครับ นกเขาตกอยู่ทางโน้นพี่น้อง ทางป่าโน้นครับผม ยิงจากทางนี้ไปทางโน้นครับ ไป อุ้ยมาอีกสองตัวครับ โอ้พี่น้อง มาอีกสองตัวครับ เรียบร้อยพี่น้องหมานครับผมเดี๋ยวไปหาพี่น้อง หาอย่างเดียวครับ โอ้ยพอแล้วครับ นี่ทางนี้ครับผมยิงตึบตกทางโน้นพี่น้อง เอาไป รอบนี้มือนี้หาอย่างเดียวครับ <laughs> พอแล้วครับผมอย่าไปมากก็มาอีกครับผมพอแล้วพี่น้อง ไม่แล้วไม่แล้วโอ้ย เดี๋ยวเก็บลำโพงก่อนครับ ปิดลำโพงก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับนี่ ตัวนึงครับผม แล้วก็แลนมาทางนี้ตัวนึงนุ่นครับผม โอ้ นี่ครับ สองตัวพี่น้อง ปิดลำโพงก่อนครับ ไปหานกเขาก่อนพี่น้อง สิเจอบ่ครับผม อันนี้ว่างมานี่ก่อนครับ นกเขาตกทางนู้นครับตัวหนึ่งครับ ยิงถึกสามตัวครับผมได้ไปสองตัวแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เหลือแต่นกเขาครับ มันตกทั้งทุกทั้งนี้พี่น้อง โอ้ตาย ที่หาเจอบอแล้วครับทั้งสี่ นี่ บินมาตกทางนี้พี่น้อง โอ้ ตกปลาหญ้านี่ครับ เดินมาตกไก่ครับพี่น้อง มันบ่หาก็เสียดายครับ หาเจอหรือเปล่าเว้ย ยิ่งถึงกับกลัวหาบ่เจอ งานมันไกลครับพี่น้อง ตกมองนี่แหละครับ ถึงบ่เต็มมาแลนนี้ไปแล้วบ่ บ่น่าเจอแล้วพี่น้องมาลงจอดไก่แห้งครับ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานำครับโอ้ย น้ำปักแล้วครับ ผมมันมามองนี่แหละครับผม ป๊าบถลามาทางนี้แหละครับตาตกมานี่ครับ เสียดายครับผม ตกมาทางนี้ครับ หาบ่เจอ โอเคครับหาบ่เจอก็บ่เอานะพี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อครับผม พยายามหาครับแค่เสือบ่ได้ใส่แขนยาวมาครับ โอ้ตาย หาอีกตัวหนึ่งครับผม ตกอยู่ทางนู้นครับ หาไม่เจออีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายนกเขาสองตัวครับหาไม่เจอพี่น้องยิงจากทางนี้ครับผม ตกมานี่นะพี่น้อง หายไปเลยโอ้โห นี่ครับเลนมานี่นะพี่น้องตุ๊บครับผม ยิงคือครับ หายไปไสครับโอ้ ยิงมาจากทางนี้พี่น้อง ยิงตกมาครับนี่ครับต้นนี้ครับตกมาทางนี้แล้วครับ ได้ยินเสียงมันตกอยู่ตั้งตึบเลยพี่น้อง โอ้ย ยิงนกหาตัวครับผมได้สี่ได้สองตัวพี่น้อง <laughs> เสียดายครับผม ตกมาน้ำปลาบักม่วงนี่นะครับ บักม่วงนี่ครับ บักม่วงหิมพานต์นี่พี่น้อง ตกมาทางนี้แหละครับ สีมันก็คือใบไม้เลยครับนกเขาเนี่ย หาไม่เจอครับ บางที มันขวมหนาอยู่พี่น้องมันบ่ทันได้ง่ายครับมัน ท้องมันขาวๆหางมันขาวๆครับ หาไม่เจอครับผมบางทีหาไปหามา ตกบ่ได้ไกลแล้วพี่น้อง ตกอยู่ไกลๆนะครับ ยิงนกหาตัวได้นกสองตัวเลยพี่น้องโอ้มือนี้ ใช้ได้ครับผม มั่นใจว่ายิ่งทึกแล้วครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวแรกยิงมาแล้วมันวิ่งมาทางนี้เลยพี่น้อง ครับ ยิงมาแล้วมันวิ่งมาทางนี้แหละครับผม มันแล่นมาทางนี้แหละครับ โลสิไปตายใส่ครับ ยิงนกหาตัวได้นกสองตัวโอ้ บ่มีครับพี่น้อง นกกระต่อเขาดีพี่น้องลองไปต่อเบิ่งครับผม หน้านี้ก็ยังเขาอยู่ครับ ลองเอามาต่อซื่อๆครับผมนั่นเขาอีหลีพี่น้อง เขามาสามตัวครับยิงถึกสองไอ้ ยิงถึกสามนะครับผมแต่ได้สองตัว หาไม่เจอครับ ใช้ได้ครับผม บนาเล่นมาตายไกลปานนี้หรอกพี่น้อง บ่มีครับ ได้สองตัวอีหลีครับ <laughs> น้อย ได้ โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้กินคือเก่าแล้วครับผม ยิ่งถึกห้าตัวครับโอ้ยได้สองตัวครับพี่น้อง นี่ครับซุ่มครับผม ระยะยิงบ่ได้ไกลหรอกพี่น้องประมาณสามสิบเมตรยี่สิบห้าเมตรนี่นะครับ เห็ดซุ่มครับ ผู้ใดที่สนใจชุดลายพรางเดี๋ยวสิปิงไปปักลิงก์ไว้ให้ด้วยพี่น้อง นี่ครับชุดลายพรางครับผมแต่ว่าบ่ได้ใส่นะ <laughs> เอามาเห็ด ซุ่มครับผมเห็ดบังครับแบ่งบังตาเอาซื่อๆพี่น้อง โอ้ย พอได้การอยู่ผมใส่งานดีครับผม ผ้าเหนียวครับผมบ่ นี่ นี่นกเขาสองตัวทึกทั้งนนทึกทั้งนี้ หาบ่ทอดเจย ตาย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องมื้อนี้ก็มันแล้วครับผมสองแต้มครับผม ยังถึกแน่ครับ ตึ๊บตึ๊บครับผมหาเจอสองตัวโอ้ยตาย ไปก่อนแล้วครับผมมือหน้าที่พาไปต่อมองไม้พี่น้อง โอเคครับ